Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม FIFA สองพันยี่สิบสาม นะท่านผู้ชมนะ เออ อันนี้เราก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ บนเครื่อง ROG ALLY นะท่านผู้ชมนะ นี่เราจะมาเล่นให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะอ่าหลักๆก็เล่นเจ้าตัวนี้นะครับบนในส่วนของเจ้าตัวเครื่อง ROG นะ อยากให้ดู frame rate นะท่านผู้ชม อันนี้ผมใช้โหมดในส่วนตรงนี้นะครับ วิธีการเพิ่มความเร็วนะ ก็คือใช้เป็นแบบว่า สามสิบ วัตต์นะ เสียบสายชาร์จนะครับ แล้วก็เปิด ไอ เอส อาร์ ด้วยนะฮะความแรงความเร็วมันจะได้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมดู frame rate นะ สี่สิบห้า นี่เป็นในส่วนของ cutscene อยู่นะครับ รอรอรอมันข้าม กดข้ามได้ไหมนี่ อ๋อ กด A กด A ค้างไว้นะครับ ข้าม cutscene นะ แต่ผมไม่รู้ว่า frame rate มันจะได้ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวจะเราจะลองให้ดูนะครับ อืมมาแล้ว อันนี้เป็นอ่าล่วงช่วง cutscene นะ เห็นไหม frame rate ประมาณ ห้าสิบ แปดสิบ มาแล้วคนดู โอเค ไป let's go เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับว่าผม setting ประมาณไหนนะ ตอนนั้นผมหา setting ไม่เจอนะ คนดู เอ่อ อันนี้หรือเปล่า video calibration ไม่ใช่ อันนี้ video calibrate เฮ้ยหรืออาจจะใช่มะแป๊บนึง อ๋อไม่ใช่ อันนี้เป็น calibrate สีเฉย อันนี้ setting โอเคนะฮะเราให้ดูกันนะฮะท่านผู้ชมนะ ไหน visual ตรงนี้ไม่ใช่ นี่ gameplay ซี พี ยู ability เอ้ามันมาเป็น auto เลยเหรอคนดู เนี่ย มันไม่มีให้ปรับใช่ไหม อืม ก็เล่นตามนี้แล้วกันนะฮะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวมาดู frame rate กันนะครับ
I'm your match commentator, Derek
เครื่อง เครื่องค่อนข้างที่จะแรงนะท่านผู้ชมนะ อ่า ASUS เขาเคลมไว้ว่าเครื่องนี่ความแรงประมาณ
And every reason to
แปดจุดหก teraflop นะครับ
entertaining match here. It's
เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องสเปคกันนะ
real chance.
ยิง นี่เข้ามุมโคโนดโกตรึงนะฮะ ดู frame rate ด้านล่างซ้ายมือนะเอ่อเครื่องนี่เป็นในส่วนของ Ryzen Extreme แซด วัน นะท่านผู้ชมนะ แซด วัน นะ เป็นในส่วนของ ห้า core สิบหก thread นะครับ เอ้ยห้า core เออห้า core เอ้ยแปด core สิบหก thread พูดผิดนะครับอ่าความเร็วอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง นะ ไอตอน cutscene มันอาจจะมีกระตุกนะครับ
The way he glides past the defender to create space for
แล้วก็มีแรมนะครับ สิบหก กิกนะ แอล พี ดี อาร์ ห้า นะครับ
With power and accuracy, nothing
เอาว่ะเอาว่ะโคตรโหดโคตรตึง
Well, as Liverpool get the ball
แอล พี ดี อาร์ ห้า นะการ์ดจอเป็น อาร์ ดี เอ็น เอ สาม นะครับ สิบสอง ซี ยู นะเขาเคลมความแรงไว้บอกว่าประมาณเอ่อ
Well, not
แปดจุดหก teraflop นะครับ แบตนี่ สี่สิบ วัตต์อาวนะ หน้าจอ เจ็ด นิ้วนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แบตนี่อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะ น่าจะอยู่ ผมคิดว่าน่าจะประมาณ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมนะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับ แบตตัวแบตนะ
Oh, very effective
สวยเพื่อน มาว่ะ อันนี้เป็น FIFA สองพันยี่สิบสาม นะครับ คนดู
Fabian.
ผมแนะนำนะ ถ้าเล่นนอกบ้านนี่ให้ให้ใช้ไอ้เจ้าตัว power bank ดีกว่านะ power bank แบบจ่ายไฟ พี ดี หกสิบ วัตต์ได้นะ ผมจะทิ้งลิงก์ซื้อมาให้นะครับ ตัวนี้สามารถต่อออกเมาส์คีย์บอร์ดได้เหมือนมันมันคือโน้ตบุ๊กดีๆนี่เองนะคนดูนะ ฟ้าบ สับ โดด
Firing it in. No way through.
วิ่ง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 สวยโอ้ยไปโดนเตะออกนิด
The outcome is a goal kick here.
นึง ลื่นนะครับลื่นลื่นมากอันนี้พูดเลยจากใจนะครับตอนที่เล่นในส่วนของ <laughs> อะไรนะเจ้าตัว บน Nintendo Switch นี่สามสิบเฟรมเท่านั้นแหละคนดู
Harvey Elliott. Now with Alexander-Arnold.
มาว่ะ วิ่งดิเพื่อน ไปแย่งมันหน่อยแย่งมันหน่อยสวย
And a timely intervention.
สวย ไปลากยาวฮะ
Fabian.
นี่เดไปแล้วจ้า
Hakimi. And room now out on the wing. Gonna get a try,
ยิงโอ้โหรับ เต็มๆเลยว่าจะ
but into the keeper's gloves.
มุม ใช้ได้ใช้ได้คนดูลื่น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 อยู่นะครับสำหรับ
Using his physical strength
ใครที่ซื้อไป กะจะเอาไปแบบไปไปเล่นไปอะไรนอกบ้านได้นะครับก็ผมว่าตัว
to shield it. Liverpool doing well to win back possession.
นี้ตัวจบนะ
Messi. Oh, big chance.
ยิงเมสซี่ยิง
He can't hold on to it. Can he find the net?
ยิงโอ้โหไม่เข้าไม่โกนเหนียว จริงว่ะคนดู
And P S G hold the lead, and they have the corner now.
ยิ่งกว่าหนัง ยางอีก <laughs> เอาว่ะเอาว่ะก็แนะนำนะเวลาไปเล่นนอกบ้านก็ผมแนะนำให้ปรับตรงเนี้ยเป็นยี่สิบห้าเทอร์โบนะยี่สิบห้าวัตต์นะครับ คือมันปรับความแรงการใช้แบตได้นะ มาเตะมุม ซับ โดด
Trying to deliver it accurately.
มงครับ สวยโอ้
Well, in fairness, it wasn't the best of headers.
ย เหนียว จัด เหนียวจัดจัดเลยหนุ่มนี่ มาว่ะมาว่ะวิ่งจ้า
Thiago.
จิอาโก
Here's Robertson.
มา แย่งครับ สวย
Went in strongly to win the ball.
ส่งบน
Mbappe.
ฟึบ
Lionel Messi in the middle.
มง เมสซี่โอ้โหจะเตะสักหน่อย
A very effective clearance.
เอ้ยวืดได้ไงวะ มา
Well, nearing the half-time interval and P S G in front.
อื ม
Stuart, interested to get your thoughts on their performance so far.
หลุดไหมนี่หลุดไหม นี่
Well, I think they've been the better side in this first half.
เอาว่ะว่าบอดแม่งโอ้ย
They've defended well, they've looked dangerous in attack, and they've controlled the midfield.
เฮ้ย ปะโถ เอ้ย
It's been a solid performance so far.
frame rate อยู่ประมาณนี้เลยนะประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรมนะครับถ้าเล่นเกมนี้นะ เออแปดสิบแปดสิบเจ็ดสิบ
And support available.
เฟรมนะครับ
Well, nothing comes of it. It looked promising.
อ๋อ ฟาวไหมนี่ฟาวไหม นี่
Throw in here for P S G.
โอเค ไปครับ ส่ง
That is how to apply the pressure.
อุ้ยติดไอ้ห่าเอ้ยส่งติดเรียบร้อยไหมนี่กู เอ้ยอย่า
Disappointed had he spilled that one.
อย่าดูถูกอย่าดูถูก ส่งอุ้ย ส่งบอลตีอีกแล้ว
Oh, he's given it away inexplicably.
เออโดลูกนี้โดนไหมนี่ลูกนี้โดนไหมนี่
Oh, could be.
โอ้ โหเกือบไปแล้วนะฮะ
And a fine attempt to turn the ball away.
ท่านผู้ชม ไปยาวๆครับ ดู frame rate มุมล่างซ้ายมือนะคนดูนะซูมเอาอ้าว
And that is that For the first half here in the French capital.
อ๋อหมดครึ่งแรกโอเค ตัวนี้มีไมค์ในตัวด้วยนะ แล้วก็มี อาร์ จี บี
Well, just the sort of thing
ลำโพงนี้อยู่ตรงนี้นะครับลำโพง
from Lionel Messi in the first half, Stuart.
แล้วด้านบนนี่จะเป็นในส่วนของอ่าการระบายความร้อนนะ พัดลมอ่ะมันจะมันมันจะเป่ามันมันจะดูดลมจากด้านหลัง
A potentially exciting match in store, and it's Paris Saint.
นะครับแล้วก็พุ่งออก ด้านบนนะฮะ ใครอยากได้เคสแบบผมก็ไปซื้อได้นะ เคสจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบตั้งได้นะนี่กดแล้วก็ตั้งลงได้เลยนะครับ เล่นง่ายนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะแปะลิงก์ซื้อเคสไว้ให้เนาะสำหรับใครที่อยากซื้อ
Well, back underway, and Liverpool hoping to find an effective route back into this match.
มาว่ะมาว่ะอุ้ย วิ่งไปไหนวะ เราวิ่งไปไหนวะไอ้ตัวนั้นน่ะ
And the emphasis is on creativity.
แย่งครับ สวย
Well, didn't go to plan in the end.
กองหลังเราดีนะ รอบนี้เราเอาเอ็มเอ็มบัปเป้มาเอ็มบัปเป้อยู่ไหนวะ
They might see the wide route as a fruitful one, P S G.
ลากยาว ลากยาว พลิกก่อน ครับสวยปั๊บ
Mbappe.
ปัปเป้โอ้ยเอ็มบัปเป้อืมไม่ไหวเลยส่งไปเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้แม่งเอ๋ยจัดเลย
Well, the counter chance looks very real. Can they keep it going?
อ้าว มึงปล่อยหลุดอย่างนั้นน่ะ
Oh, he's through here.
โดนไหมนี่โดนไหมนี่เอ้ยดีมันมันชิปออก
Well, it was a superb counter-attack. Not such high marks for the finish.
ไม่ต้องเสียใจพี่
Well, the build-up to the shot was great. Good defending, quick transition and excellent movement. It just needed a much better finish.
ไปแล้วจ้า เอาละเด้อเอาละเด้อส่งครับสวยโอ้ โหมัน
Quality of pass needs to be a bit better.
สกัดได้ เอ็มบัปเป้ไปละ
So a half an hour remaining.
ต่อจอออกได้ด้วยนะคนดูนะอันนี้ผมว่า work อยู่นะครับนี่มามาสวย
Chance to attack using width.
มีดิส อ้าวตัวจี๊ดนะนี่ตัวจี๊ดนะนี่ตัวจี๊ดนะนี่เรียบร้อยครับเรียบร้อย
Will he finish? They've got themselves again. They're doing everything in their power to make sure they're not
<laughs> โค โนดก็ตึงลำโพงดีมากนะอาร์ โอ จี เออไม่ใช่ <laughs> ไอตัว อาร์ โอ จี อะไรตัวนี้นะครับลำโพงนี่ต้องบอกเลยนะครับมันเป็นจุดเด่นของ ASUS อยู่แล้วนะฮะลำโพงนี่ดีมากนะครับเออเป็นไอ้ Dolby Atmos นะลำโพง
So two nil now.
ไปจ้าเรื่องคนดูโอเคเฮ้ย
Salah.
ซาร่า
And on to Alexander-Arnold.
ซาร่า เฮ้ยเฮ้ยอ้าวสวยได้อย่าง งี้
High quality defending.
ส่งครับส่งครับเอาเอาจะหลอกกันเองน่ะ
Into the final twenty minutes.
มาแล้วไม่ให้ ใครดักเดอร์รอบนี้
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
ยิงโอ้โห
Oh, just narrowly off target.
ทำไมชอบ ทำเสียวะ
Well, they broke with such pace and intent. Fantastic move. Just couldn't quite cap it off.
<laughs> Fantastic move อ่ะเอาว่ะเชียร์จัดๆเลยเนี่ย ยังไงยังไงพี่เอาดิเฮ้ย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 
Henderson.
ทุก คนจะดูได้นะพวกอุณหภูมิอุณหภูมิอะไรพวกนี้นะครับ
And return to Salah. Well, it could be on for him here.
แต่ใช้ไฟตัวนี้ใช้ไฟน้อยนะประมาณเก้า ถึงสามสิบวัตต์อุ้ยแม่งเอ้ย
Still a chance.
เรียบร้อย
The second time around, he scores. But the keeper left to wonder what his defenders were doing.
โอ้แย่แย่ แย่ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยครับพี่สองหนึ่ง
Well, the ball is moving again, and Liverpool are giving this a real go.
มันต้องอัดดี ฟ้าบมาแล้วว่ะไปละอุ้ยโอ้โหโดนอย่าครับพี่ผมขอร้องครับ พี่
Still time for them to level it,
สวย ส่งฮะ
but nothing comes of it.
ไปแล้วไปเจอกันชาติหน้าบายบายน้องอ้าวเฮียเลี้ยงออก
Unforced error, and it's going to be a throw.
กูงง <laughs> งงเลี้ยงออกทำไม
And the play stopped. They will make the change now.
ถามตรง
Well, just listen to this atmosphere.
แม่งเลี้ยงออกเฉยเลยว่ะเมื่อกี้นี้
Such a tight game, but the fans are certainly doing their bit to
เฮ้ย ตัวจี๊ดไปละ
get them over the finish line.
สองสองไหมนี่
Oh, they could finish here, Stuart.
สองสองไหมนี่โอ้ยแม่งไล่ไม่ทันนะมันวิ่งไวไอ้หนุ่มนี่
Incredible scenes.
ไอ้หนุ่มเมืองคงอยู่เมืองนนท์แล้วไปอยู่เมืองคง
Well, it has taken a Herculean effort for them to get back to level pegging under these trying circumstances.
ไปวิ่งหน่อยเพื่อนวิ่ง หน่อย สวย
Messi.
เมสซี่ครับทำไมเมส ซี่มันอยู่ตรงนี้วะ
This is Sergio Ramos. Neymar.
นี่มาไป
Fabian.
ฟาเบียนเอ้ยแม่ง
So two minutes of stoppage time here.
โก โกไอ้ซัดมึงจะออกมาทำไมเอาดิเอาดิโอ้ย
Ferreira.
ลูกพี่
Cannot be separated here, and it's on to...
เสมอเหรอเอ้ยเสมอสองสองนะคนดูนะอ้าวเมื่อกี้นี้กดอะไรอ๋ออ๋ออ๋อเสมอเสมอทดเวลาทดเวลา
Understandable that fatigue might set in. A strength-sapping night for all concerned as the first period of extra time begins.
โอ้โห กูว่า โดนอีกแน่เลยแพ้บอสนะนี่เหงาเลยนะบอกเลย
Gakpo.
เอาดิ
Nunez.
นี่ดิสวย
P S G doing well to win it back.
อ้าวเมสซี่ไปแล้วบอกเลย ซับโดดนี่เป็นไงล่ะยิงโคตรโอ้ยไม่ไม่เข้าหรอวะ
And a big chance at that there.
คนดูมึงอย่าพูดมาก
He should have put them in the driving seat there.
<laughs> เมื่อกี้นี่มันเชียร์เรา อยู่นะคนดูนะยิงไม่ค่อยแม่นเลยว่ะอันนี้ผมเล่นเกมพวกบอลไม่ค่อยเก่งยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับน้องๆนะคนดูทุกคนทุกท่าน please นี่ก็ไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วเกม
Darwin Nunez.
แนวนี้
Now options are plenty.
สรุปจะเก่งเกมอะไรสักอย่างบ้างไหมเออยังไม่ได้ลอง Apex ให้ทุกคนดูเลยนะ มันเหลือ Apex กับ Valorant นะที่ต้องลองนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลงลงเกมก่อนอ้าวกูโดนแล้วนี่โอ้โห
Oh, a goal! Can you believe what we're watching?
ไม่อยากจะเชื่อเลย Can you believe
Back and a half.
P S G chasing this game.
อ้าวลากมาแล้ว
See if they can succeed on that front.
นะ
Opportunity it is.
ยิงเนี่ยครับ ดอกนี้
Well, it might still work out for them.
อุ้ ย
And the keeper was finally able to claim it.
สุดจัดสุดจัด
Well, what a great piece of goalkeeping. Firstly, the save, and then the recovery.
โอเคหมดเวลานะครับก็ประมาณ นี้นะท่านผู้ชมนะ
Brilliant from him.
อย่างที่ผมบอกไว้เลย
That's it.
frame rate มันจะอยู่ประมาณอ่า
Half time.
หกสิบถึงแปดสิบ
Extra time.
frame rate นะครับ
Second period still to come.
อัน นี้เล่นได้สบายชิวๆนะ ยกเว้นพวก cutscene อะไรพวกนี้นะครับ อ่า cutscene มันอาจจะแบบกระตุกหน่อยนะครับ มันเป็นที่ตัวเกมนะท่านผู้ชมนะ อาจจะต้องไปปรับตั้งอะไรสักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะ อ่า มาอันนี้ก็เป็นในส่วนของอ่า End Match เดี๋ยวผมจะออกไปนะครับ ในส่วนของล็อบบี้ปกตินะครับ อืม ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเกมมันค่อนข้างที่จะโอเคนะท่านผู้ชมนะ คือมันเล่นได้แน่นอนสบายๆนะครับ อืม ยังไงใครอยากอ่าไปเล่นก็ไปเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะ โอเคเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตัวเครื่องก็ผมจะทิ้งลิงก์ซื้อไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะสำหรับวันนี้วิโคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับวิโค Channel เพราะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า